ก่อนไปดู ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับคลิปวิดีโอและช่องของเราคนละหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์สนุกๆ ลงช่องต่อออกมาในอนาคต ตามมาด้วยน้องผู้โชคดีบนหน้าจอที่นอนมัสคอตรับเลือก ให้กลายเป็นผู้โชคดีประจำคลิปนี้ บนหน้าจอหรือเปล่า ใครอยากเป็นผู้โชคดีในคลิปถัดไปงั้นเหรอ นอนมัสคอตเอาคำถามในคลิปนี้มาแล้วคำถามก็คือ คนดูเริ่มเล่นเกม Team Fortress ตอนอายุเท่าไหร่กัน มีใครจำได้บ้างว่าเริ่มเล่นตอนไหน เกมออกจะดังต้องรู้กันทุกคนแหละ รู้แล้วก็ลงไปบอกนอนมัสคอตเมนด้านล่างเลย คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดย เพจเติมเกมออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเกม Roblox หรือ Free Fire และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายเลย และที่สำคัญได้รับความน่าเชื่อถือเป็นอย่างมาก มีความปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ด้านล่างสามารถไปลองใช้บริการกันได้ fan art มาแล้ว เพลงมา
One more time. I'm back with a new rhyme. Hey!
Call of Duty Player ออกสงครามโลกครั้งที่ 3 Fortnite Player ออกสงครามโลกครั้งที่ 3 สร้างบ้านไอ้พวกเมื่อกี้กันไปอยู่กูสร้างบ้านเดี๋ยวกูสร้างบังเกอร์ให้เอง TF2 Player ออกสงครามโลกครั้งที่ 3 ตึงรังตึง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 ตึง
บาซูก้าอยู่ไปวิ่งเข้าไปหาศัตรู
ว่าหายไปไหนพี่แกมาทำงานที่นี่แหละเนี่ย engineer
พอดีมันว่างเลยนะเลยต้องมาตั้งสาขาที่ไทยอ่ะ
โอ้ไทยวัสดุถึงเวลาส่งข้อมูลลับ
อืม นั่นแกคิดว่าแกจะไปไหนฮะ
โอ้โหเฮฟวี่เครื่อง โอ้โหแกกล้ามาขวางทางฉันกันเหรอโอ้ยแกอีกแล้วเหรอที่มาแซบป้อมปืนฉัน แกทำร้ายป้อมปืนฉันถึงเวลาตายของแกแล้ว
โอ้โหช่วยด้วยอย่าทำฉัน
ฉันจะทุบแก ปะแจทุบ spy เลยดีกว่าเนี่ย
ติดเลือดออกด้วยไม่ใช่
มันเอาไปทุบ spy เลยทุบเครื่องเสร็จแล้วทุบ spy ต่อ แมงมุมมันไม่มีอยู่จริง มันทำอะไรแกไม่ได้ และเนี่ยคือแมงมุม
หมอฉันเป็นตัวละครใน Roblox แล้วนะ
โอ้ไม่เอวี่แกไม่ใช่ตัวละครใน Roblox แกแค่ไอ้อ้วน
ว้าวไอ้เด้อ
ภาษาอะไรอะอัมบาลาลาบาลาเลยภาษาอินเดีย เมื่อคุณได้รับผลตรวจจากสถาบันตรวจหาเชื้อชาติของคุณแล้ว และคุณได้รับรู้ว่าคุณนั้นมีความเป็นรัสเซีย 2%
เฮลวี่
ผู้เล่น Overwatch เลิกเล่นเกมไปเพราะว่าการอัปเดตแปลกๆห่วยๆแตกๆของเกม ไอ
เออทีมสอง
เกมคู่แข่งไง
ไอ้นี่ไงทีมสองเออคู่แข่งเราเริ่มเสียทรงแล้วเริ่มแล้ว
หยุดทุกลมหายใจของศัตรูคือต้องหัวเราะเยาะเย้ย
<laughs> ต้องซ้ำเติม
เสียงนาฬิกาของ spy และนี่คือ sniper เมื่อได้ยินเสียงเจรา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 ดิเมื่อยายของคุณให้ตังมา$5เพื่อเอา Apple TV ไปซ่อม
$5ทีวีรุ่น Apple โอ้โห
ดูมือนั่นสิ ผมจะเอามือนี้ไปจีที่เครื่อง Apple TV ออกไปเอาไปจิ้มปลาเนี่ย เอาไว้แค่$5มันจะไปซ่อมได้ยังไงเมื่อคุณเอาเม็ดเมนทอสใส่เข้าไปในกระป๋องโคคาโคล่า ไอทันไอเนี่ยไอทันนี่มันหยอดผงดินปืนเข้าปากอะแล้วมันก็จุดไฟระเบิด พวกเราจะกลับมาโอ้ไม่นะตัวฉันบางขนาดนี้ลูกคี rocket นี้ไม่น่ารอด
ไม่ได้หรอกระยะขนาดนี้เผาขนขนาดนี้ตรงๆขนาดนี้ damage ไม่ธรรมดา
แยกยินส่วนเป็นมอนซูนแน่นอนและนี่คือทันของโซเจอร์ คำเฮียคำเค้ก อะไรยาวๆนั่นอะไรอ่ะ หมวกใหม่ของพี่เองพี่ไปเปิดได้มาอันยูชั่วคำพูดที่หยาบกระด้าง Overwatch ความโง่เขลาไม่ใช่สิ่งที่ถูกฉันเพิ่งบรรจุผู้ชายที่อ้วนที่สุดในโลก
อะไรอะไรมันจูผู้ชายที่อ้วนที่สุดในโลก
ใครเรียกฉันหรือเปล่านี่เมอร์ซี่จาก Overwatch นี่ hero never die ฮีโร่ไม่มีวันตายและเนี่ยคือ spy TF2 เฮียไลสเกล he run fast and die a virgin สเกลวิ่งไวแล้วก็ตายอย่างพรหมจรรย์นะ
มันอะไรวะน่ะ
วิ่งอย่างไวแล้วก็ตายอย่างพรหมจรรย์
ถ้าตามเนื้อเรื่องแล้วมันใช่มันเป็นพ่อกันแต่ไอ้สเกลไม่รู้
เป็นล็อต สมองเน่าเหรอสมองเน่า TF2เวลาสมองเน่าเป็นบ้าเป็นสมองเน่าเมื่อคุณเล่นอยู่คุณกำลังอยู่ฝั่งแดงแล้วมันก็ถูก auto เปลี่ยนไปฝั่งตรงข้ามทันทีเมื่อมันไม่ balance
เพื่อฉันจะย้ายทีมช่วยด้วย
สีแดงเป็นสีน้ำเงิน เมื่อคุณหยุดเล่นสักนาทีเพื่อตอบกลับแชทในตัวเกมและทุกๆคนก็เริ่มที่จะยิงมาใส่คุณ ฉันจัดการไอ้สองเกมมาไปเรียบร้อยแล้วถึงเวลาเหลือเกมสุดท้ายได้ข่าวว่าชื่อ TF2 Team Fortress สินะก็ เข้ามาเลย แค่ระเบิดกับดักนั่นเหรอจะทำอะไรยมทูตผู้ล่าวิญญาณได้เกมถัดไปแกลีมอดก็ก
โอ้โหถ้าฉันไม่รอดจากระเบิดนี่แกก็เช่นกัน
ผู้จัดการทีมแดงกำลังมีวันที่ดีมากๆเลย
เฮ้ยมึงอะ
อะไรฮะเอาอะไรมา
คุ้มกันสิอย่าให้ไอ้นี่ไปถึงบ้านแกแล้วกัน
เอเลี่ยนของฉันที่ฉันแอบไปขโมยออกมาจากแอเรีย51เดินมาหาฉันที่หน้าห้องตอนตี 3และบอกฉันว่าให้หันหลังให้กับมัน
อะไรนะ
หันก้นให้ฉันเลยหันก้นให้หน่อย ถึงเวลาข้ามสายพันธุ์ด้วยกันแล้ว
โอ้โหฉันจะเริ่ม zapping teleport ของนายแล้วนะ เจ้าตัวไม่อยู่งั้นก็ฉันจะ zapping dispenser ได้ต่อแล้วนะ โอ้โหงั้นฉัน zapping sentry นายแล้วกันนะ
อะไรนะ ตื่นแล้วตื่นเลยอะ TF2 กำลังเล่นอย่างสนุกสนานมีแต่คนเล่น TF2 Titanfall 2ที่กำลังจะตายกำลังจะจมน้ำและเมื่อดำลงไปด้านล่างลึกๆใต้น้ำแล้วเราจะเจอกับ Transformer หม้อแปลงไฟฟ้า
มั่วไปมือ
ค่าเฉลี่ยของบ้อง user ผู้ใช้บ้อง ค่าเฉลี่ยของแซนด์วิช enjoyer ผู้กินแซนด์วิชอย่าง enjoy
โอ้ รสชาตินี่มันอร่อยมากเลยอิตาเลียน
อิตาเลียน
อร่อยโอ้ย
เมื่อลูกของคุณประสบอุบัติเหตุรถชนและคุณรักษาบาดแผลลูกของคุณด้วยน้ำมันหอมระเหย นอกจากเรื่องของความหอมแล้วน้ำมันหอมระเหยยังถูกนำมาใช้ในการรักษาได้สารพัดอาการป่วย <gasps> มีอยู่จริงเหรอแปลว่าน้ำมันหอมระเหยนี่สามารถรักษาอาการแผลรถชนได้เหรอการต้านการอักเสบ
โอ้ โห
ต้านการแพ้รักษาและลดอาการคัดจมูก และนั่นก็คือส่วนผสมลับของ medic ที่ใช้ยิงนิ้วเพื่อนมันคือน้ำมันหอมระเหย
โอ้โห ความลับของเบนดิกได้ถูกเปิดเผยนะ
สูตรลับของ medic ได้เปิดเผยแล้วเขาใช้ยาหอมเลย
วงการแพทย์จะต้องสั่นสะท้านแน่นอน
รักษาทุกโรคเลยอ่ะโอ้ยบีดีใจฉันได้รับยาตลอดทุกวันเลยอ่ะ ถือว่าฉันไม่ตายเลย
ร่างกายฉันเลยรับยาตลอด
โอ้ยดูได้สิ และนี่คือการวิวัฒนาการของแซนด์วิช
โอ้โห
คือใครมาทันหรือเปล่า
อะไร
อู้ใครมาอีกทีทันเปล่า
อะไรวะเนี่ย
เดนแคมไหมเดนแคมมันน่าจะโดดมาติดกล้องมาดีอะแล้วเป็นอย่างเงี้ย
อะไรวะเนี่ย
มอนซูนมอนซูน
รู้ชะตากรรม
เมฮาเมฮา
มีเก็บ
สมองกลับมาไบรท์เลยอะ ใครฉีดสเปรย์อะไรอะ
ทำไมน่าสนใจ
ยิงตายแล้วก็ฉีดรอเยอะๆเมื่อกี้
My God
นี่ก็คือเฮฟวี่ตอนที่แทงกระสุนโดยที่ไม่มีหมอช่วยเหลือ
โอ้
bulletproof เกาะกันกระสุน
โห อีกมือกำลังยิงอยู่แต่ตามองอีกด้านหนึ่ง
อุ้ยเจ็บจุงเบยคมจังโอ้ยคมเกินไป
โอ้โห อย่าเข้ามา
บู ว้ายตกใจปกติฉันมองตัวเองเป็นยังไงตอนฉันกินอาหารเข้าไปเยอะๆก็ปกติดีนี่แม่ฉันมองยังไงตอนฉันกินไปแค่ชิ้นpotato chip อะแค่ไอเลแค่ชิ้นเดียว
โอ้โห บวม
<laughs>